คนสวย
อรดี เมื่อคืนมีดราม่า ที่ร้องเพลงอะไรนะกลับมาทำไม เพื่อนมาข่อยเฮ็ดเจ้าแห้ง โอ้ย เพื่อนมา ไอ้แฟนข่าวว่าพี่ทำแอนแรง มันคือเราเป็นนักแสดงเนาะใช่ไหมเขาก็ทำทาสิทธิ์แล้วอรดีก็ทำทาเฮ็ดทำทาแบบ เซ่ยังสิเนี่ยเออแต่คนเบิ่งเขาเจ้าว่าแบบคือเฮ็ดแห้งแท้ มันเป็นเราที่นี่คือเขาก็หูจังหวะอยู่เนาะ
มันจะบอกว่ามันเป็นอย่างอื่นแห้งกันอีบอ เรื่อยแล้ว
แล้วทีนี้
เรื่อยแอนเนาะ
อัน คือร้องเพลงกลับมาทำไมอะนะบางคนแบบดราม่าไปที่มันเองโอ้ย คันไปอีหลีสิบ่อันสิเฮ็ดจังใดล่ะอหย่างประมาณนี้ ถ้าพูดแบบนี้ถ้าเกิดแอนไปจริงๆจะทำยังไงนะอ้าวก็อยู่บนเวทีเนาะ
บนแบรนด์จีแรงขนาดนี้นะที่จะพูดให้ฟัง
ทำเบาๆครับค่อยๆทำ
ทำเบาๆ อย่าดราม่าอะไรโอ๊ย
ผม
จะมาดราม่าอะไรเรา คนไม่สวยอ่ะ